ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ฟุโตชิได้รับฉายานักฆ่าสะกดจิต ลองคิดดูนะครับ ฟุโตชิตัวคนเดียว ควบคุมคน 8 คนไว้ทรมานรายวันในห้องแคบๆ โดยไม่ใช้ปืน ทุกคนในนั้นจนตรอกมีชีวิตตัวเองและคนในครอบครัวเป็นเดิมพัน ฟุโตชิเนี่ยกินนอนอยู่กับคนพวกนี้ ไม่ใช่แค่วันสองวัน แต่เป็นปีครับ สวัสดีครับ ผมหยาดจากสยองนานาชาติครับ ก่อนที่คำว่า Thailand Only จะฮิตเพราะพี่โน้ตอุดมเนี่ยคำว่า Only in Japan ถูกคนทั่วโลกใช้กล่าวถึงความคิดสร้างสรรค์ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วของคนญี่ปุ่น ไม่เชื่อไปถามอเมริกาที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ดูได้ครับ แค่แผ่นไม้โง่ๆไม่กี่แผ่น แปะลงบนตอร์ปิโดก็ทำให้อเมริกาต้องเสียเรือรบไปถึง 8 ลำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์แปลกๆที่หาที่อื่นไม่ได้ไปจนถึงหีบห่อขนม และที่นานกิ่งก็พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า แม้แต่เรื่องฆ่าคน พวกเขาก็ create ไม่แพ้กัน วันนี้ผมขอแนะนำให้คุณรู้จักกับฟุโตชิ มัตสึนากะ ฆาตกรต่อเนื่องที่พรากไปกว่า 7 ชีวิตในช่วงปี 2000 7 คนสำหรับฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยยังไม่ใช่เรื่องแปลกครับสิ่งที่ทำให้ฟุโตชิแตกต่างจากฆาตกรต่อเนื่องคนอื่นคือความสามารถในการบงการผู้คนให้ทำในเรื่องที่ปกติแล้วไม่มีใครเขายอมทำกันนะเขาบงการคนหลายคนพร้อมๆกันในสถานที่เดียวกันอยู่ได้นานเป็นปีๆจนคนญี่ปุ่นตั้งฉายาให้เขาว่านักฆ่าสะกดจิต ตอนที่คดีของฟุโตชิเป็นข่าวดังบนหน้าหนังสือพิมพ์ใหม่ๆคนทั่วไปก็ฟังหูไว้หู เพราะมันเหมือนบทหนังสยองขวัญไม่น่าเป็นไปได้ แต่กลุ่มคนที่เคยรู้จักกับฟุโตชิเป็นการส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนักเรียนสมัยมัธยม ครูสมัยประถมต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้ามันจะมีคนทำอย่างที่ว่าได้จริงเนี่ย ก็คงต้องเป็นฟุโตชิคนนี้แหละ ถ้านี่เป็นเกม RPG ฟุโตชิคือ character ที่มีค่า charisma 10 Intelligence 10 Intimidate 10 Persuade 10 กดผ่านทุก dialogue แต่แทนที่จะเลือกเป็นผู้กล้ากอบกู้โลก เขาเลือกที่จะเป็นตัวละครสาย dark ตั้งแต่เลเวล 10 ฟุโตชิโดดเด่นตั้งแต่ยังเล็กครับ เขาเป็นเด็กหัวไว ช่างพูด ปากหวาน มีความเป็นผู้นำ เจ้าชู้ และคุณสมบัติสำคัญที่ขาดไม่ได้ในฆาตกรต่อเนื่อง นั่นคือไซโคแพธ ขาดความรู้สึกเจ็บปวดแทนผู้อื่น เขาทั้งเอาเปรียบเพื่อนร่วมห้องเถียงครูโกงข้อสอบดีๆเราไม่จังไรกูทำ คุณคงอยากรู้แล้วสิว่าเรื่องเหลือเชื่อที่ฟูโตชิทำคืออะไร เรื่องแรก ฟูโตชิเป็นเจ้าของบริษัทขายฟูกที่นอนและค้าวัตถุโบราณ มีมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดเทียบเป็นเงินไทยคือ 50 ล้านบาท ในขณะที่เขามีอายุแค่ 24 แน่นอนว่าทั้งหมดได้มาจากการโกง ต้มตุ๋นและแบล็กเมล ว่ากันว่าหนึ่งในเหยื่อของเขาก็คือแก๊งยากุซ่าที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นนั่นแหละ ถ้าจะเทียบให้เห็นภาพระดับความสำเร็จของฟูโตชิเนี่ยก็ระดับคุณต๊อปเถ้าแก่น้อยอะครับ เพียงแต่ได้มาโดยมิชอบ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าง่ายนะครับ 50 ล้านตอน 24 เนี่ย ระหว่างนั้นเขาแต่งงานมีลูกตั้งแต่อายุ 19 แต่ยังคบผู้หญิงอีกหลายคน หนึ่งในนั้นคือตัวละครตัวที่2ของเราครับ จุนโกะ โอกาตะ จุนโกะเป็นครูอนุบาลและอดีตเพื่อนร่วมชั้นที่โดนฟูโตชิหลอกใช้ประโยชน์มาตั้งแต่สมัยเรียน จนถึงตอนนี้ก็ยังหลอกให้มาเช่าห้องอยู่กับเขา ถ้าแบทแมนมีโรบิน ประยุทธ์มีประวิตร ฟูโตชิก็มีจุนโกะคนนี้นี่แหละเป็น sidekick ช่วยเขาก่อความระยำตำบอนตั้งแต่ EP แรกไปจนจบซีซั่น แล้ววันหนึ่งคดีฉ้อโกงก็เกิดแดงขึ้นมา จนฟูโตชิต้องทิ้งทรัพย์สินทั้งหมดหนีหมายจับไปกับจุนโกะ การจะหลอกผู้หญิงสักคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับ แต่การหลอกต่อเนื่องเป็น10 ปีเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้หนีคดีไปด้วยกันแบบนี้ ของผมนี่แม่งแค่เปลี่ยนยี่ห้อแชมพูแม่งก็ขอเลิกกูละ ในปี 1993 หรือพ.ศ. 2536 ช่วงรอยต่อระหว่างรัฐบาลชวนกับบรรหาร ระหว่างที่ฟูโตชิกำลังหนีตำรวจและมีจุนโกะอยู่ด้วยตลอด 24 ชั่วโมง ฟูโตชิก็พบกับเป้าหมายคนแรกที่ทำให้เขาได้ค้นพบอะไรบางอย่างในตัวเอง เธอคนนี้เป็นคุณแม่ลูกสามที่หลงรักเขาหมดใจ ฟูโตชิอ้างว่าจุนโกะเป็นน้องสาวตะล่อมให้สาวใหญ่ลูกสามเลิกกับสามี ซึ่งเธอก็ทำตามที่ฟูโตชิว่าจริงๆ แถมยังกระเตงลูกทั้งสามมาอยู่กับฟูโตชิด้วย อยู่ด้วยกันได้ไม่กี่เดือน ลูกของเธอคนหนึ่งเกิดตายไปโดยไม่ทราบสาเหตุครับ เธอเลยส่งลูกอีก2คนที่เหลือกลับไปให้ผัวเก่าเลี้ยง ก่อนที่สาวใหญ่คนนี้จะเสียชีวิตปริศนาในอีก1 ปีถัดมา ทรัพย์สมบัติมูลค่า 3.5 ล้านบาทของเจ้าหล่อนมาลายหายไปจากบัญชีอย่างไร้ร่องรอย ตำรวจไม่เคยระแคะระคายว่าเป็นฝีมือของฟูโตชิเลย เชื่อกันว่าสาวใหญ่และลูกชายของเธอนี่แหละ ที่ทำให้ฟูโตชิได้ริมรสชาติการพรากชีวิตมนุษย์เป็นครั้งแรก ถ้าคุณคิดว่าฟุโตชิเก่งแต่ใช้หน้าตาหลอกผู้หญิงแล้วก็ผิดครับ ในปีถัดมา 1994 เหยื่อคารมคนต่อไปของเขาเป็นชายหนุ่มลูกติด นายคุมิโอะโทรายะ ชายคนนี้สวยพอที่จะไปรู้จักกับฟุโตชิในร้านเหล้า ฟุโตชิเข้าไปตีสนิทจนคุมิโอะหลงไว้ใจเล่าให้ฟังว่าเขากำลังหนีหนี้จากขาโหดคนหนึ่งอยู่ พอฟุโตชิรู้เข้าก็เลยใช้จุดเนี้ยแบล็กเมลคุมิโอะให้ทำทุกอย่างตามที่เขาบงการ เริ่มด้วยการจูงจุนโกะย้ายสำมะโนครัวเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของคุมิโอะแบบหน้าด้านๆที่แย่คือนายคุมิโอะมีลูกสาววัย9 ขวบอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้ด้วย หนูน้อยคนนี้คือตัวละครตัวที่3ของเรา ในเมื่อชื่อของเธอไม่เคยถูกเปิดเผย ผมขอเรียกเธอว่าชิซุกะจังก็แล้วกัน ฟุโตชิกับจุนโกะไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยเฉยๆ เขามัดคุมิโอะขังไว้ในห้องน้ำตลอดเวลา ทั้งทุบตี ป้อนอึให้กิน ไม่ก็เอาเครื่องช็อตไฟฟ้าจี้เล่นแก้เซ็ง แถมยังบังคับให้ชิซุกะจังทั้งกัดทั้งต่อยและเอาไฟช็อตพ่อตัวเองให้ดูด้วย สองพ่อลูกตกอยู่ในสภาพนั้น2 ปีเต็ม 2 ปี โดยไม่ได้ออกไปจากห้องเลย พอถึงหน้าหนาวคุมิโอะก็ตายคาห้องน้ำ ฟุโตชิแบล็กเมลหนูน้อย9 ขวบด้วยการโทษว่าเธอเองก็มีส่วนในการทำให้พ่อของเธอตายด้วยเหมือนกัน ดังนั้นมาช่วยเขากำจัดศพซะดีๆ ทั้งสามช่วยกันเลื่อยศพคุมิโอะเป็นชิ้นๆแล้วโยนลงหม้อตุ๋น เทซุปหวานน้ำต้มกระดูกใส่ถ้วยให้ชิซุกะจังซดร้อนๆ ตอนหลังเนี่ยเพื่อนบ้านให้การว่าจำได้ว่าวันหนึ่งพวกเขาได้ยินเสียงเลื่อยไฟฟ้าดังจนถึงตี 3ได้กลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั้งวันแต่ไม่ได้เอะใจอะไร จุนโกะกับชิซุกะเอาซากที่เหลือของนายคุมิโอะไปลอยทะเล คราวนี้นอกจากจุนโกะแล้ว ฟุโตชิยังได้ชิซุกะจังมาเป็น sidekick เพิ่มอีกคน ทั้งสามสวมบทบาทเป็นครอบครัวแสนสุขพ่อแม่ลูกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ยังไม่ทันข้ามปี ฟุโตชิได้เหยื่อคนใหม่ในปี 1996 รายนี้เป็นสาวลูกติด คนรู้จักของคุมิโอะอีกที เนื่องจากเขาไม่ได้ระบุชื่อ ผมขอเรียกเธอว่า อาโออิ ฟุโตชิใช้มุกเดียวกับจุนโกะครับ ยืมเงินเขามา 1.5 ล้านแล้วหลอกว่าจะแต่งงานด้วย พออาโออิพร้อมลูกสาวตามมาถึงอพาร์ตเมนต์ก็ถูกฟุโตชิจับขังทรมานต่างๆนานา1 ปีผ่านไปอาโออิสบโอกาสนี้เสี่ยงตายโดดลงมาจากอพาร์ตเมนต์ชั้น2 ถึงจะรอดชีวิตมาได้ แต่อาโออิไปจบที่โรงพยาบาลบ้าครับ พอตำรวจไปถึงอพาร์ตเมนต์ก็เจอแต่ลูกสาวอาโออิไร้วี่แววครอบครัวกำมะลอ ในปีต่อมา 1997 วันหนึ่งจุนโกะที่ปกติจะออกไปทำงานทุกวันดันไม่กลับอพาร์ตเมนต์สักที ก็คือชิ่งนั่นแหละ โถแม่คุณความรู้สึกช้าจริงๆ แต่มีหรือฟุโตชิจะยอมปล่อยเธอไปง่ายๆ เขาโทรไปที่บ้านแม่จุนโกะกรรโชกให้บอกที่ซ่อนเมียรัก แต่ถึงจะขู่ว่าจุนโกะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับเขาในคดีฆาตกรรม แม่จุนโกะก็ไม่หลงกลบอกที่ซ่อน จนที่บ้านจุนโกะได้ข่าวว่าฟุโตชิได้ชิงฆ่าตัวตายหนีความผิดไปแล้ว จุนโกะไม่ได้ไปร่วมงานศพของอดีตคนรัก หลังตกเป็นม้าใช้ให้ฟุโตชิกระทำการหยาบช้ามาหลายปี ในที่สุดจุนโกะก็ได้รับอิสระ กลับไปอาศัยในอพาร์ตเมนต์พ่อแม่ของเธออย่างมีความสุข จนกระทั่งฟุโตชิกลับจากนรกในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เขาปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตูห้องพร้อมชิซุกะ ทั้งการฆ่าตัวตาย ทั้งงานศพ ทั้งหมดเป็นแผนที่ฟุโตชิวางไว้ล่อให้จุนโกะตายใจออกจากที่ซ่อน การทรยศของจุนโกะในครั้งนี้ทำให้ฟุโตชิผูกใจเจ็บ เปลี่ยนสถานะจุนโกะจากภรรยาและคู่หูมาเป็นเหยื่อคนต่อไป ฟุโตชิขู่ครอบครัวจุนโกะว่าเนื่องจากจุนโกะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับเขามาโดยตลอด ถ้าไม่อยากให้เธอต้องติดร่างแหมากไปกว่านี้ พวกเขาต้องจ่ายเงินค่าปิดปากเป็นทรัพย์สินทั้งหมดที่มี แล้วเขาจะไปจากชีวิตเธอ ซึ่งครอบครัวจุนโกะก็ดันยอมจ่ายซะด้วย แต่พอฟุโตชิได้เงิน 18 ล้านบาทไปก็กลืนน้ำลายตัวเองทันที ขนาดคนไม่รู้จักมักจิเขายังทำสารพัดขนาดนั้นน่ะ แล้วกับคนที่ทำให้ฟุโตชิเจ็บแค้นเนี่ย คุณว่าจะโดนอะไรบ้าง แล้วมหกรรมทรมานของฟุโตชิก็เริ่มอีกครั้ง เขาขังสมาชิกครอบครัวจุนโกะทั้ง 7 คนไว้ในอพาร์ตเมนต์ของพวกเขาเอง ในนั้นก็มีจุนโกะ พ่อกับแม่จุนโกะ เรโกะ น้องสาวจุนโกะ ผัวเรโกะ ลูกสาว 10 ขวบ และลูกชาย 5 ขวบของเรโกะ และอย่าลืมตัวละครตัวที่ 3 ของเราอีกคน ชิซุกะจังก็มากับเขาด้วย ตั้งแต่นี้ต่อไปลองฟังดีๆนะครับ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ฟุโตชิได้รับฉายานักฆ่าสะกดจิต ลองคิดดูนะครับ ฟุโตชิตัวคนเดียว ควบคุมคน 8 คนไว้ทรมานรายวันในห้องแคบๆ โดยไม่ใช้ปืน ทุกคนในนั้นจนตรอกมีชีวิตตัวเองและคนในครอบครัวเป็นเดิมพัน ฟุโตชิเนี่ยกินนอนอยู่กับคนพวกนี้ ไม่ใช่แค่วันสองวัน แต่เป็นปีครับ ผมเข้าใจว่าเขาไม่มีปืนนะ เพราะตลอดเวลาที่ผมหาข้อมูลจากหลายแหล่งเนี่ย ตายไปเป็น10ศพ ไม่มีปืนโผล่มาในเรื่องนี้แม้แต่ครั้งเดียว หรือต่อให้มีปืนคุณว่าคุณจะทำแบบฟุโตชิได้ไหมล่ะ ฟุโตชิอุ่นเครื่องด้วยการข่มขืนเรโกะน้องสาวจุนโกะและเอาไฟช็อตเธอเล่นทั้งที่ผัวกับลูกนางก็นั่งอยู่ตรงนั้น ตามด้วยการลวนลามคุณแม่วัย60ของจุนโกะเอาฮา คู่นี้เขาคอมเมนต์กันมานานแล้ว ก็คุณแม่เนี่ยคอยยุไม่ให้จุนโกะคบกับฟุโตชิมาตั้งแต่สมัยเรียน หรือไม่ก็เอาไฟช็อตจุ๋มเด็ก10ขวบลูกสาวเรโกะแก้เลี่ยน บางทีก็ให้สาวๆแก้ผ้ายัดกระเปี้ยวปลอมไว้แล้วให้เดินร่อนไปร่อนมาในบ้านถ่ายภาพทั้งหมดไปเก็บไว้ในคอลเลกชันหนังสือโป๊วิดีโอโป๊ เขาทำถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยแทนที่จะอาฆาตแค้นผัวเรโกะและลูกชายลูกสาวกับชาบูฟูโตชิเหมือนเป็นศาสดาเอออกับเขาไปซะทุกอย่างไม่ต่างจากจุนโกะ ผ่านไป5เดือนคนที่ตกรอบแรกในการแข่งขันทรมานมาราธอนคือคุณพ่อวัย61ของจุนโกะ เขาถูกไฟช็อตตาย คนลงมือแหละครับ จุนโกะลูกสาวเขาเองนั่นแหละ หลังตกเป็นทาสทรมานมาเกือบครึ่งปีแล้วยังมาเห็นสามีตายไปต่อหน้าต่อตาเนี่ย ในที่สุดแม่จุนโกะก็เสียสติกูไม่ไหวละกูบ้าดีกว่า ฟุโตชิเลยเซ็นคำสั่งฆ่าแม่ยายนอกสมรสตัดปัญหาจริงๆแล้วเขาจะทำเองก็ได้แต่มันจะไปสะใจอะไร ผู้ลงมือในครั้งนี้คือเรโกะกับผัวของเธอ คนหนึ่งกดร่างแม่เฒ่าเอาไว้อีกคนรัดคอ ผมอยากรู้มากเลยว่าฟุโตชิพูดหรือขู่พวกเขาว่าอะไรถึงได้ลงมือฆ่าพ่อแม่ตัวเองได้แบบเลือดเย็นขนาดนี้ ฝันร้ายของตระกูลโอทากะยังไม่จบแค่นั้น ผู้โชคดีรายต่อไปคือเรโกะที่ตอนนี้โดนบ้องจนหูหนวกไปแล้วทั้งสองข้าง ฟุโตชิใช้ลูกยุให้สองผัวเมียเกลียดกัน สุดท้ายสามีเธอเป็นคนบีบคอเรโกะจนตายคามือ โดย มีลูกสาว10ขวบช่วยล็อกร่างแม่ตัวเองเอาไว้ให้พ่อบีบคอ หลังปลิดชีพเมียตามคำสั่งกรรมก็ตามสนองเขาอย่างไว ฟุโตชิขังผัวเรโกะไว้ในห้องน้ำปล่อยให้เขากินแต่น้ำก๊อกจนตายในอีก2เดือนถัดมา คิวต่อไปคือเด็กชาย5ขวบที่เพิ่งกำพร้าพ่อแม่ไปหมาดๆถูกจุนโกะป้าของเขากับพี่สาว10ขวบนี่แหละช่วยกันบีบคอจนตาย ก่อนที่เด็กสาว10ขวบคนนี้จะถูกชิซุกะจังฆ่ารัดคอตายตามไปอีกคน ศพทั้ง6ถูกกำจัดด้วยวิธีเดิมคือสับเป็นชิ้นๆเหมือนกระดูกหมูเอาไปตุ๋นจนเปื่อยแล้วใส่ถุงไปเททิ้งในห้องน้ำสาธารณะเหมือนน้ำแกงค้างคืน ช่วง1ปีที่ผ่านมาในห้องแห่งการทรมานไม่มีใครสังเกตการหายตัวไปของคนในตระกูลโอทากะเลย ทั้ง7ชีวิตในบ้านโอทากะตอนนี้เหลือแค่จุนโกะเพียงคนเดียว ท้ายที่สุดจุนโกะก็ต้องกลับมาสวมบทบาทคุณแม่ของครอบครัวมัตสึนากะอีกครั้ง นี่คือชะตากรรมที่โหดร้ายยิ่งกว่าความตายของจุนโกะโทษฐานที่ทรยศมารเดินดินอย่างฟูโตชิ ในขณะที่คนอื่นแค่ขโมยกางเกงในมาดมเนี่ยยังถูกตำรวจตามจับได้ในสัปดาห์เดียว แต่ไม่รู้เพราะอะไรนายฟุโตชิยังคงแคล้วคลาดก่อกรรมทำเข็ญต่อไปได้เรื่อยๆ ในปี 2000 2 ปีหลังฆ่าล้างตระกูลโอทากะ ฟุโตชิไปหลอกผู้หญิงอีกคนให้ฝากลูกชายฝาแฝดไว้กับเขา ก่อนจะเรียกค่าไถ่เป็นจำนวนเงิน 5.7 ล้าน ตอนหลังผู้หญิงคนนี้จำเป็นต้องหนีหนี้ที่เธอกู้ยืมมาให้ฟุโตชิ ทิ้งลูกแฝดไว้กับเขา อีก2 ปีถัดมาในปี 2002 หลังจากที่ตกอยู่ภายใต้อุ้งมือมารของฟุโตชิมาถึง 8 ปี ในที่สุดชิซุกะจังก็หนีออกมาได้เป็นครั้งแรก แต่ไม่รู้ไปทำอีท่าไหน ถูกฟุโตชิตามตัวกลับไปได้ในเวลาไม่ถึง 2 อาทิตย์ เธอถูกทำโทษด้วยการเอาไฟช็อตและถอดเล็บเท้าออกทั้งหมดโดยจุนโกะ แต่อีก 3 สัปดาห์ต่อมาชิซุกะจังก็หนีออกมาได้อีกรอบครับ คราวนี้นางดิ่งไปหาตำรวจแล้วแฉทุกอย่างหมดเปลือก ในที่สุดฟุโตชิที่หนีหมายจับมันได้ถึง 9 ปีก็ถูกจับกุมจนได้ในปี 2002 สักทีโอ้ my god พอตำรวจไปทลายห้องถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วระหว่างนั้นเนี่ย ฟุโตชิกับจุนโกะเนี่ยมีลูกชายด้วยกัน 2 คนที่พวกเขาเอาไปขังไว้ในอพาร์ตเมนต์อีกห้องหนึ่งพร้อมกับเด็กฝาแฝด ชิซุกะจังจากเด็ก 9 ขวบ ผูกจุกสองข้างหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้กลายเป็นสาว 17 เธอไม่ได้ถูกดำเนินคดีแม้แต่ข้อหาเดียว เนื่องจากให้การสารภาพทุกอย่างและเป็นผู้แจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกุมฟุโตชิ ประกอบกับตอนที่เธอเริ่มกระทำความผิดเนี่ยยังมีอายุแค่ 9 ขวบ และเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงมาโดยตลอด ปัจจุบันเธอใช้ชีวิตตามปกติเหมือนคนทั่วไป ส่วนจุนโกะในวัย 45 แม้จะยอมรับผิดในทุกข้อกล่าวหาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่เธอก็ยังต้องรับโทษไปเต็มเหนี่ยวครับ เพราะในบรรดาตัวละครทั้งหมดเนี่ย เธอเป็นคนที่ออกไปข้างนอกบ่อยที่สุด แต่กลับไม่เคยคิดจะไปแจ้งความช่วยใครเลย แม้แต่พ่อแม่พี่น้องตัวเอง โดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้มองจุนโกะเป็นเหยื่อนะ เธอเป็นแค่คนอ่อนแอติดผู้ชายโดยไม่สนว่าใครจะเป็นตายร้ายดียังไง หลายครั้งจุนโกะถูกคนญี่ปุ่นเหมารวมไปว่าเป็นฆาตกรคู่รักไปเลย ภายหลังจุนโกะได้รับการลดโทษจากประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิต ในขณะที่พระเอกของเราฟุโตชิคุงซัง หน้ามึนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เขาออกสื่อด้วยสีหน้าท่าทางมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตน อาจจะเพราะมั่นหนังหน้าตัวเองว่าคนมันหล่อคมคารมดี ขนาดยากุซ่ายังหลอกมาแล้ว แค่ลูกขุนไม่กี่คนไม่น่ามีปัญหา ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคดีนี้ไม่มีศพเหลือเป็นหลักฐานด้วย คอหนังสืบสวนน่าจะทราบกันดีครับว่าคดีฆาตกรรมที่ไม่มีศพเนี่ยเปอร์เซ็นต์หลุดสูงมาก เคราะห์ดีที่เรื่องไม่เป็นไปตามที่ฟูโตชิคาด ศาลสูงแดนซามูไรไม่บาจียึดติดกับตัวอักษรจนปล่อยให้คนระยำตำบอนแบบนี้หาช่องว่างทางกฎหมายได้ แค่คำให้การของพยานใกล้ชิดอย่างจุนโกะและชิซุกะก็เพียงพอที่จะเอาผิดเขาได้แล้ว ในปี 2005 ฟูโตชิถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ ในข้อหาฆาตกรรมทุกคนที่ถูกฆ่าในเรื่องนี้ ถึงแม้จะไม่ได้ลงมือเองก็ตาม แต่ผ่านไป 15 ปี จนตอนนี้ก็ปี 2021 แล้ว ฟูโตชินักฆ่าสะกดจิตก็ยังมีชีวิต ยังหายใจรดโลกอันสวยงามใบนี้ รอวันประหารอยู่หลังลูกกรง พูดกันตรงๆอ่ะนะ ใครก็รู้ว่าฟูโตชิไม่ได้ใช้วิธีสะกดจิตอะไรหรอก เหมือนมันจะเป็นฉายาที่ตั้งขึ้นมาเรียกแขกของสื่อมากกว่า สิ่งที่เขาใช้คือ 1. จิตวิทยา 2. การขู่ และพูดจริงทำจริงในเรื่องต่ำตมที่ไม่มีใครเขากล้าทำกันอะ เอาไฟช็อตจุ๋มเด็ก10 ขวบอย่างเงี้ยทำไมเป็นคนแบบนี้วะ ตัวอย่างจิตวิทยาที่เห็นชัดๆ คือการที่เขาคอยยุแยงให้เหยื่อแตกคอกัน ยุให้ผัวเรโกะรังเกียจเมียที่โดนเขาข่มขืนแล้ว เสร็จแล้วก็ไปยุเรโกะให้เกลียดผัวต่อว่าดูสิโดนขนาดนี้แล้วอ่ะผัวยังช่วยอะไรไม่ได้ แล้วการบังคับให้เหยื่อเป็นคนลงมือทำร้ายกันเองเนี่ยก็เพื่อเปลี่ยนสถานะให้เหยื่อเป็นคนร้ายไปด้วย ก็คนมันโดนทรมานอยู่เป็นปีๆนอนก็ไม่ค่อยได้นอนได้กินแต่เศษข้าวคล้ายมันจะมีสติดีมีวิจารณญาณอยู่ได้ ในบางมุมชีวิตจริงก็คล้ายๆเกมนี่แหละเนาะ ก็ถ้าคุณเลือกที่จะใช้ความสามารถที่มีทำทุกอย่างที่อยากทำฉวยทุกอย่างที่อยากได้ไปเรื่อยๆจนถึงระดับหนึ่งเนี่ย ท้ายที่สุดชีวิตก็มักจะจบลงที่ bad ending ไม่ต่างกัน ใครพอจะรู้กลุ่มเฟซที่ผมพอจะเอาคลิปพวกนี้ไปแชร์ได้มั้งไหม รบกวนโพสต์บอกไว้ที่คอมเมนต์ทีนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ
Do you want to play hide and seek? You hide and I'll find you.